ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ต้องบอกว่า ในช่วงนี้นะคะ ก็ชาวราศีกุมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความกดดันนะคะ จากบุคคลรอบข้างหรือว่าจากตัวคนเองนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะ มีความเหน็ดความเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานก็ดีเรื่องการทำมาหากินก็ดีนะคะ ต่อมาดาวการเงินเนี่ยโชว์มาว่าในช่วงเดือนตุลาคม เป็นช่วงที่คุณจะมีรายจ่ายมากขึ้น หรือมีโอกาสมีปัญหาในด้านของการเงินการทอง เก็บเงินไม่อยู่นะคะ ถ้าคุณมีแผนเสียเงินที่เป็นประโยชน์ก็ให้เสียไป ก็จะเป็นการที่จะแก้เคล็ดดวงชะตาได้ในในบางส่วนนะ หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าช่วงนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ หรือรายได้นะมันมีโอกาสที่จะลดน้อยถอยลงไป เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังนะชาวราศีกุมระวังการถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าถูกนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาดวงชะตายังบอกอีกว่า ในช่วงอย่างดังกล่าวเนี่ยก็ ห้ามให้ใครหยิบยืมห้ามให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืน แม้เขาไม่อยากจะโกง หรือไม่อยากจะคืนคุณ แต่มันจะมีเหตุให้ให้คุณไม่ได้เงินคืนนะคะ หรือว่ามีเรื่องเสียทรัพย์ก้อนใหญ่เกิดขึ้นด้วย ต่อมาในเรื่องของเพื่อน ช่วงนี้ก็มีโอกาสเจอเพื่อนดี เพื่อนที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน หรือเพื่อนคนไหนที่ไม่ดีเนี่ยจะมีเหตุให้ห่างหายจากคุณไปนะคะ หรือเพื่อนคนไหนที่เป็นศัตรูกับคุณก็ จากจากศัตรูกลายเป็นมิตร หรือว่าจากศัตรูจะแพ้ภัยไปเองด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของ ดวงชะตาช่วงนี้อาจจะมี เรื่องมีโอกาสที่จะมีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เช่นในบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงาน หรือได้ยวดยานพาหนะเข้ามานะคะ หรือจะแปลว่า คุณมีโอกาสยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้ที่อยู่อาศัยใหม่ด้วย แล้วก็ในช่วงดังกล่าวเนี่ยในเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดี หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ หรือญาติผู้ใหญ่บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แต่ใดๆก็ตามในเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะสามารถปรับความเข้าใจไกล่เกลี่ยพูดคุยกันได้ปกตินะคะ ยังคงมีญาติพี่น้องบางคนให้การช่วยเหลือดี ต่อมาดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของบุตรบริวารต้องบอกว่าบุตรบริวารท่านใดที่มีลูกมีหลานก็ ช่วงนี้ก็จะเอาใจไปโฟกัสกับลูกกับหลานมากนะคะ แล้วก็ลูกหลานก็ ยังให้คุณนะคะ ยังเชื่อฟังหรือยังให้การช่วยเหลือดี แต่ว่าท่านใดที่มีลูกน้องนะคะ มีบริวาร ลูกน้องบริวารก็ คุณยังคุณยังสามารถที่จะ control ลูกน้องบริวารให้อยู่ในความควบคุมได้ มอบหมายงานอะไรลูกน้องบริวารก็ยังทำตามนะคะ ก็คือทำตามคำสั่งที่คุณมอบหมายไป ต่อมาดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า ในเรื่องของคู่นะสำหรับชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีรัก มีรักในช่วงดังกล่าวก็ เป็นช่วงที่คุณกับคู่ก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะหรือว่าเอาใจใส่ดูแลกัน ก็เป็นช่วงที่ความรักยังคง แนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ดวงชะตาเนี่ย คนที่มีคู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่ก็จะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินโฟกัสในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินสร้างช่องทางอื่นๆเข้ามานะคะหรือเป็นช่วงที่คุณกับคู่จะบริหารจะมีการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่าย นะคะทางการเงินการทอง แล้วก็ดวงชมอีกว่าสำหรับคนโสด คนโสดเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะคะหรือว่ามีคนมีโอกาสมีคนเข้ามาอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณ อยากที่จะ ใกล้ชิดสนิทกับคุณนะคะคนโสดก็ ก็มีโอกาสที่จะพบเจอใครบางคนที่เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ นะคะแต่ว่าถามว่าดีไหมเนี่ยความรักก็ยังเรื่อยๆสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสเจอคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่เก่งหรือคนที่แบบลักษณะที่มีความเฉลียวฉลาดหรือเป็นคนที่แบบพูดเก่งคุยเก่งเจรจาเก่งโน้มน้าวเก่งเข้ามาได้ ได้พูดคุยนะคะก็ความรักก็ยังคนโสดก็ยังเรื่อยๆนะ แต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยก็คู่ก็ยังแนบแน่นแน่นแฟ้นหรือยังให้การช่วยเหลือดีนะคะต่อมาดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของงาน งานในช่วงนี้ก็มีหัวคิดในการ create งานพัฒนางาน หรือมีความรู้ความสามารถในการทำงานมากขึ้นหรือจะแปลว่ามีโอกาสได้ริเริ่มบุกเบิกอะไรใหม่ๆทางการงานเข้ามาด้วยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ มีโอกาสขยับขยายงานนะคะ เกิดการลงทุนเกิดการพัฒนาตนนะคะ มีโอกาสได้เรียนรู้ ในสิ่งที่คุณต้องการที่จะเรียนรู้แล้วเอามาพัฒนา ต่อยอดทางการงานได้ด้วยเช่นกัน ก็เป็นช่วงที่เคร่งเครียดไปกับการทำงานหรือโฟกัสไปที่การทำงานมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็มีหัวคิดในการลงทุนเกิดขึ้นมีโอกาสมีงานคู่ขนานมีงานทำเพิ่ม มีงานมากมายได้รับภาระความรับผิดชอบที่ที่มากขึ้น นะคะมีภาระความรับผิดชอบที่หนักอึ้งก็ว่าได้ แต่ใดก็ตามเรื่องงานเนี่ยก็มีโอกาสขยับขยายนะคะก็ยังถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะ แต่ว่าท่านใดที่ ที่ไม่มีงานตกงานก็ให้ไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงดังกล่าวนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยดวงชะตาชมอีกว่าในเรื่องของลาภผลต่างๆหรือโชคเนี่ย ให้ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหนึ่งข้อนะคะมีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้คุณให้ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ หรือจะแปลว่ามีโอกาสที่จะ ได้เครื่องรางได้วัตถุมงคลเข้ามาเสริมดวงชะตาด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงชะตาชาวราศีกุมเนี่ยก็สิ่งที่ต้องจริงๆแล้วจะเป็นช่วงที่คุณอ่ะ มีโอกาสเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหากิจกรรมที่ทำให้ตนผ่อนคลายหรือกิจกรรมบวกๆนะคะฟัง สื่อที่มันในด้านบวกจึงจะดี นะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นเกี่ยวกับ เครียดวิตกกังวล โฟกัสกับชีวิตมากเกินไปทำให้มีภาวะเครียดอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องสุขภาพก็ ต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำในหูไม่เท่ากันเป็นต้นนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบเต้านมถ้าเป็นในด้านของผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะ เป็นเกี่ยวกับการวิงเวียนศีรษะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงยังโชว์มาอีกว่า ดวงเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ย เป็นไปได้ให้หาทำบุญโดยการปล่อยสิ่งมีชีวิตจำนวน เก้าตัวนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตในเชิงบวก ขอให้มีสิ่งดีเข้ามานะคะถ้าทำบุญกำลังใช้กำลังเก้านะก็คือทำบุญกำลังเก้าเลขพระเกศนั่นแหละแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเสริมดวงชะตามากนะคะหรือใครชอบซื้อหวยก็ ไปขอพรขอเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นได้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนจิตโดนใจนะคะดวงมันโชว์มาในลักษณะนั้น ก็ให้ระมัดระวังดูแลตัวเองในเรื่องภาวะเครียดซึมเศร้านะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่อยากจะดูดวงนะคะสามารถที่จะแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวได้เป็นการพยากรณ์โดยใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยหรือท่านใดที่สนใจเรียนคอร์สดูดวงเป็นการสอนดูดวงโดยใช้เป็นคอร์ส เป็นคอร์สสัตเลขนะคะเป็นการเปิดคอร์สสัตเลขนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณค่ะ